ปุ่มแดชบอร์ดหายไป ตามกลับง่ายๆค่ะ คุณต้องดูคลิปนี้นะ
เข้าไปที่หน้าโปรไฟล์เราค่ะ ฝั่งซ้ายมือรูปหน้าเรากดเข้าไป มาเช็คค่ะ ว่าเครื่องมือดูแดชบอร์ดจากหน้าโปรไฟล์เนี่ยมีไหม ถ้าไม่มี ถ้าตรงนี้หายไปนะคะ ไม่ขึ้นโปรโมท ไม่ขึ้นสร้างคลิป Reel ดูแดชบอร์ดหายไป กดไปที่จุดสามจุดค่ะ ไปเช็คดูอีกทีหนึ่ง อยากให้มาเช็คดูที่โหมดมืออาชีพค่ะ ตรงนี้ถ้าขึ้นว่าปิดโหมดมืออาชีพแบบนี้แสดงว่าคุณเปิดโหมดมืออาชีพอยู่ แต่ถ้าคุณเผลอปิด ตรงนี้จะเป็นรูปกระเป๋า และขึ้นว่าเปิดโหมดมืออาชีพ ลักษณะนี้แสดงว่าคุณเผลอไปปิดโหมดมืออาชีพค่ะ ทำให้ปุ่มแดชบอร์ดหายไปเห็นไหมคะ ถ้าเราปิดโหมดมืออาชีพแล้ว มันจะไม่มีแดชบอร์ดค่ะ แล้วก็จะไม่มีปุ่ม Reel ให้คุณลงอัตโนมัติในหน้าของโปรไฟล์ แล้วให้มาดูอีกครั้งหนึ่งค่ะ เห็นไหมคะ จากเดิมที่เคยมีแดชบอร์ดอยู่ในนี้ มันก็หายไปค่ะ เพราะเราเผลอไปปิดโหมดมืออาชีพ
กรณีที่สองค่ะ
โหมดมืออาชีพขึ้นปิดแบบนี้ ก็แสดงว่ามันเปิดแล้วใช่ไหมคะ แต่ปุ่มตรงนี้ไม่มี เราต้องทำตามนี้ค่ะ ถอยออกมา กดที่จุดสามจุดฝั่งขวามือ เลื่อนขึ้นไปค่ะ มาที่รายงานปัญหา กดตกลงค่ะ กลับไปที่หน้าโปรไฟล์ แบบนี้นะคะ แล้วเขย่า มันจะขึ้นรายงานปัญหาค่ะ คือเขาจะครอปหน้าจอเราโดยอัตโนมัติเลย เราก็กดรายงานปัญหาไป นี่นะคะ ต้องการใส่บันทึกและการวินิจฉัยทั้งหมดในรายงานใช่หรือไม่ เราก็กดไปค่ะ แล้วก็แจ้งเข้าไปว่าปุ่มดูแดชบอร์ดหาย เนี่ยค่ะ พอเราพิมพ์เรียบร้อยแล้วนะคะ ดูแดชบอร์ดหายช่วยนำกลับด้วย แล้วเราก็กดลูกศรตรงนี้เลยนะคะ เพียงเท่านี้ค่ะ เราก็รอค่ะ รอ Facebook เขาเอาปุ่มแดชบอร์ดกลับมาให้เรา เช็คดูดีๆก่อนนะคะ วิธีง่ายๆแบบนี้ samsiangsondee มีให้ทุกท่านค่ะ
ปุ่มแดชบอร์ดหายถ้าไม่เกิดจากคุณไปปิดโหมดมืออาชีพแล้ว ปกติจะไม่ค่อยเกิดขึ้นค่ะ ยกเว้นในกรณีที่มีการอัปเดตระบบ และเกิดบั๊กก็จะมีการหายชั่วคราวนะคะ หากคุณยังมีคำถาม มีข้อสงสัย อยากรู้อะไรอีก ฝากไว้ในคลิปนะคะ วันนี้ครูทิพย์สามเสียงสอนดีลาไปก่อนนะคะ